เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด
สามสิบแปด จังหวัดปัตตานี
ตอนนี้อยู่ที่หน้าศาลหลักเมืองปัตตานีนะครับ มาสักการะศาลหลักเมืองปัตตานีกัน ด้านขวานี่เป็นหอนาฬิกานะครับ หอนาฬิกา จังหวัดปัตตานี เด็กมากันแล้ว มาสักการะศาลหลักเมืองปัตตานี สักการะศาลหลักเมืองปัตตานี สาธุ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับ สาธุ ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยครับ อยู่ที่สนามเด็กเล่นข้างหอนาฬิกา มีแม่น้ำด้วย เอาเล่นเลยเล่นเลยไม่ร้อนก็เล่นเลย ดูแม่น้ำมีเรือด้วย สวยดี ปัตตานีวันนี้มาเที่ยวแล้ว หอนาฬิกาจังหวัดปัตตานี ข้างหน้าเป็นปากน้ำนะครับสักการะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ตอนนี้อยู่ที่ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว จังหวัดปัตตานี เดินข้ามทางม้าลายครับ ทางม้าลายครับทางม้าลายครับ อ่ามาได้เลย หอนิทรรศสารอารยธรรม จังหวัดปัตตานี ห้ามสัมผัสโอ้สวยจังเลย สวยจังเลย ห้ามแตะนะ เป็นโมเดลสวยจังเลย มีแม่น้ำด้วยปัตตานีเนี่ย มีชิงช้าสวรรค์ด้วย โอเค โอ้ มีน้ำสวยด้วย โอ้ มีบ้านด้วย โอ้ สวยมากเลย สวยมากเลย หน้าวัดช้างไห้บนรางรถไฟนะครับ วัดช้างไห้มาไหว้หลวงปู่ทวด ตอนนี้อยู่ในวัดช้างไห้อำเภอ โคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ อยู่ติดกับรางรถไฟ เด็กๆมาไหว้หลวงพ่อทวดกัน หลวงพ่อทวด วัดช้างไห้ อำเภอโคกโพปัตตานี วัดช้างไห้มีเจดีย์ด้วยนะครับ วัดช้างไห้จังหวัดปัตตานี ด้านนี้อยู่ติดกับรางรถไฟเลย ส่งน้ำหลวงปู่ทวดกันครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างไห้ปัตตานี ขอให้สุขภาพดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สาธุ สาธุ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ